ผมต้องบอกเลยว่าผมคงพูดถึงโบรกอื่นไม่ได้แล้ว ถ้าถามถึงโปรโมชั่นขอโบนัสเนี่ย มีอยู่แค่โบรกเกอร์โบรกเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็คือโบรกเกอร์แกร่งแคปิตอล อย่าหาว่าผมขายของเลยครับ แต่ทุกวันนี้โปรโมชั่นโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคงอยู่นะครับ แม้เวลาจะล่วงเลยมา หก ปีกว่าเนี่ยข้ามไปเนี่ยก็จะเป็นปีที่ เจ็ด แล้วที่โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่กับพวกเราชาวไทย ก็ไม่น่าเชื่อว่าโบรกเกอร์จะใจป้ำและให้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการฝากเงินทุกวงเงินฝากนานขนาดนี้ผมพูดเลยไม่น่าเชื่ออันนี้พูดแบบเอ่อไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่าไม่ได้อวยอ่ะสมมุติเป็นเป็นใครก็ตามนะถ้าได้ฟังอ่ะสมมุตินะอย่างพี่ๆที่เทรด
เขาให้จริง เขาให้จริงนะ
Forex มาอย่างน้อยปีนึงเนี่ยถ้าฟังผมอยู่นะพี่ลองคิดตามอ่ะชีวิตพี่เทรดมาแล้วหนึ่งปีพี่เคยเจอโบรกเกอร์แบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ให้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการฝากเงินน่ะแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วแล้วโบนัสมันยังไงเหรอน้องเกมพี่ไม่เห็นยังไม่มองไม่เห็นถึงข้อดีของมันวันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังแบบสั้นๆนะอันดับแรกเลยคุณพี่ลงทุนน้อยลงอันดับต่อมาลงทุนน้อยลงและมีทุนเพิ่มขึ้นเฮ้ยมันยังไงวะก็ลงทุนน้อยและได้โบนัสมาเท่าเดิมแต่สูงขึ้นไงฮะฝากจากเดิมพันเหรียญเนี่ยฉันต้องใช้เงิน สามหมื่น ใช่ไหมต่อไปนี้ใช้เงินแค่ หมื่นห้าพัน เราได้โบนัสมาอีก หมื่นห้าพัน รวมเป็น สามหมื่น เนี่ยทุนน้อยแต่ทุนเยอะขึ้นบางคนงงแล้วอ่าแต่ไม่งงๆนะง่ายๆเลยใช้ทุนน้อยแต่ได้เท่าเดิมใช้ทุนน้อยแต่ได้เพิ่มขึ้นก็มีนะต่อมาโบนัสเนี่ยหลายๆโบรกเกอร์มักจะให้มาแบบกักไม่รู้ว่าให้มาทำไมนะให้มาแล้วติดลบเข้าโบนัสตัดทันทีเลยให้เพื่อเราเคยทักไปถามโบรกเกอร์หลายโบรกแล้วที่ให้โบนัสมาแล้วก็กระทำแบบนี้เขาก็ตอบว่าให้มาเพิ่ม
อืม
margin จะได้ใส่ออเดอร์ได้มากขึ้นจะได้ overtrade ได้เยอะขึ้นเพื่อจะได้แตกได้ง่ายขึ้นอย่างนี้อย่าให้มาเลยครับนะและแน่นอนครับเขาให้สูงสุด หนึ่งแสน เหรียญไม่เชื่อถามผู้ที่เติมมาแล้วอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงหน้าเรา
เย้ดีใจดีไหม
เอ่อต้องดีใจนะดิวเนี่ยตอนนั้นที่เติมไปเนี่ยคือเดิมทีโบรกเกอร์บอกว่าเติมได้แสนเหรียญแต่ตอนนั้นดิวอะเติมไปแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สองหมื่น กว่าเหรียญมั้งและจะเติมอีกหน่อยนึงเนี่ยไม่มั่นใจครับว่าถ้าเติมไปรอบนี้ยังจะได้โบนัสอยู่หรือเปล่าตอนนั้นในหัวคิดยังไงอยู่ถึงเติมไปถึงแสนเหรียญ
ค่ะ ค่ะ พอร์ตฉันต้อง full option ค่ะพอร์ตนี้ฉันแพ้ไม่ได้
เพราะไม้พอร์ตฉันต้องรอด
ถูกต้องพอร์ตฉันแพ้ไม่ได้ค่ะรอบนี้ประเดิมด้วยหยาดเหงื่อและเงินในบัญชี <laughs> พอร์ตฉันต้องรอดเท่านั้นค่ะสู้ตาย
และสุดท้ายรอดไหม
รอด
นะเพราะโบนัสเลยครับเนี่ยผมถึงบอกผู้ชมทุกคนว่าโบนัสเนี่ยมันช่วยให้ต่อลมหายใจพวกเรามาเยอะแล้ว
เรา อ่า